เสียงนี้จัดทำขึ้นโดยระบบปัญญาประดิษฐ์ เพื่อใช้ในการเล่าเรื่องเท่านั้น ใต้ทะเลลึก มีสัตว์หน้าตาประหลาดมากมาย ที่กลับดูน่ารักอย่างไม่น่าเชื่อ อันดับ 1 หมึกดัมโบ้ หมึกตัวน้อยมีครีบคล้ายหูช้าง ว่ายน้ำอย่างสง่างาม อันดับ 2 แอกโซลอโต ยิ้มได้ตลอดเวลา แถมงอกแขนขาใหม่ได้ด้วย อันดับ 3 ปลาวาฬตัวกลม หน้ากลม ตาโต ลอยนิ่ง ๆ แบบชิว ๆ อันดับ 4 ปลาใสหัวโปร่ง เห็นทะลุหัว ตาอยู่ข้างใน เหมือนหลุดจากนิยายไซไฟ อันดับ 5 หมูทะเล มีขาเล็ก ๆ เหมือนหมูน้อยเดินบนพื้นน้ำลึก อันดับ 6 ปลาแองเกลอร์วัยเด็ก มีไฟตรงหัว แต่ยังดูใสซื่อสุด ๆ อันดับ 7 ปลาบลอบ หน้าดูเหมือนง่วง แต่จริง ๆ แล้วเป็นมิตร อันดับ 8 ปลิงทะเลชมพูใส ลอยเหมือนเจลลี่แสนสวย แทบมองทะลุได้ อันดับ 9 ปลาฮัตเชต ตัวแบนเงาวับ ตาโตเหมือนหุ่นยนต์ อันดับ 10 ปลาใสนิ่ม เหมือนปลานอนง่วง นิ่ง ๆ แต่น่าทะนุถนอม ใต้ท้องทะเลลึกยังมีสิ่งมีชีวิตอีกมากที่เรายังไม่รู้จัก และบางครั้ง ความน่ารักก็อยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึง ขอบคุณที่รับชม คลิปนี้ใช้เสียง AI เพื่อการศึกษาและความบันเทิง